สวัสดีครับ วันนี้พี่เตี่ยนจะมาชวนคุยต่อในเรื่องของ financial ratio นะ แต่วันนี้เราจะมาดู ratio ในส่วนของเรื่องของ return on sale ก็คือผลตอบรับผลตอบแทนจากยอดขายนะครับ ในงบดุลงบกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะขึ้นบรรทัดแรกด้วยยอดขายนะ และบรรทัดสุดท้ายด้วยกำไรสุทธิ ระหว่างทางเนี่ยมันจะมีกำไรอยู่ สาม ประเภทที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือกำไรตัวแรกเราเรียกว่า gross margin เป็นกำไรพื้นฐานตัวต้นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีค่าเท่ากับยอดขายนะครับ หารด้วย ลบด้วยนะครับ ซี จี เอส ก็คือ cost of goods sold ก็คือต้นทุนสินค้านะครับ เอามาลบกับยอดขายในบรรทัดแรกในงบดุลงบกำไรขาดทุนเนี่ย ก็จะกลายเป็น จี พี หรือ gross profit หรือ contribution margin หารด้วยยอดขาย ตัวนี้จะเป็นตัวกำไรเบื้องต้น เราเรียกว่ากำไรเบื้องต้นนะครับกำไรเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ควรจะอยู่ในช่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าค่าใช้จ่ายของวัตถุดิบเนี่ย ซี จี เอส เนี่ยควรจะอยู่ประมาณนะครับ ซี จี เอส ควรจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ เพื่อจะทำให้ จี พี ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีเรื่องของ cost ตัวต่อไปอีก เรียกว่า operating cost เมื่อเมื่อยอดขายลบด้วยต้นทุนสินค้าหารไม่ใช่เอ่อหารด้วยยอดขายก็จะเป็น gross margin หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของ operating cost คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ เมื่อหักค่าใช้จ่ายดำเนินการอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น operating margin หรือเขาเรียกว่า operating income หรือ อี บี ไอ ที ก็คือ earning before interest and tax ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวกำไรระดับสองที่เราเรียกกัน ซึ่งปกติถ้าเราสมมติเรากำไรเบื้องต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเรามี operating cost เนี่ยเทียบกับยอดขายอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งควรจะเป็นประมาณนั้นไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะมีกำไรหลังจากการดำเนินงาน หรือเรียกว่า operating income หรือ operating margin อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เป็นความฝันของนักธุรกิจทั่วไปนะครับ ส่วนจะได้น้อยกว่านี้ เหลือเท่าไหร่ เหลือ สิบ เหลือ เหลือ แปด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่เป็นกำไรระดับที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นกำไรระดับที่หนึ่ง ส่วนบรรทัดสุดท้ายก็คือเมื่อเรามีกำไร operating สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องมาดูว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเสีย interest กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เสียดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เสียภาษีนะครับ เสีย tax corporate tax อีกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นหลังจากนั้นก็เป็นสุทธินะครับ สุทธิ สุทธิแล้วเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะเรียกว่า net profit หรือ พี เอ ที profit after tax ตัวนี้แหละที่เราเรียกว่าบรรทัดสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่เขามักจะถามกันง่ายๆสั้นๆ ก็คือว่า เออเป็นไงครับ business ของคุณ เป็นยังไงบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเขาจะพูดกันง่ายๆนะเขาก็จะตอบกันว่า อ๋อ business ของผมเหรอ ก็ประมาณอย่างนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอลบให้หมดก่อน จะได้สะอาดๆหน่อย ผมต้องเป็นนักเรียนที่เรียบร้อย อ่ะโอเค ส่วนเวลานักธุรกิจคุยกันเขาจะคุยกันสั้นๆนะก็คือ เป็นไงครับพี่ธุรกิจพี่เป็นไงอ๋อธุรกิจของผมเหรอครับสามสิบ ทับสิบ แปลว่าอะไรแปลว่าเซลล์ยอดขายของผมเนี่ย สมมุติว่าสามสิบล้านนะอ่ะสามสิบล้าน million บาท สิบหมายถึง profit net profit tax สิบ million บาท นี่แหละสามสิบทับสิบ นะครับ แปลว่าอะไรไหมแปลว่าเรามียอดขายสามสิบล้านบาทต่อปี หักค่าใช้จ่ายต้นทุนสินค้าหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินการหักภาษีและดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วเราเหลือสิบล้านก็แปลว่าสามสิบทับสิบก็คือเรามียอดขายบินสามสิบล้านกำไรสุทธิสิบล้านนะครับนี่คือสิ่งที่ธุรกิจเนี่ยเขามองกันเขาจะไม่สนใจระหว่างทางมากว่าเป็นยังไงเพียงแต่ว่าต้องควบคุมระหว่างทางให้ จี พี มีสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และให้ operating cost อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้ อี บี ไอ ที เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนภาษีก่อน tax ก่อน interest นะครับ ขออนุญาตนะบางทีก็พูดภาษาอังกฤษนะเพราะมันชินกับคำภาษาอังกฤษ นึกภาษาไทยบางทีมันก็ไม่ทัน ก็ประมาณนี้ครับงั้นก็ง่ายๆนะเวลาเราคุยธุรกิจกันอ๋อโอเคธุรกิจผมสามสิบทับสิบเราเป็นที่รู้กันว่าบรรทัดแรกสามสิบล้านบาท กำไรบรรทัดสุดท้ายคือสิบล้านบาทหลังจากหักภาษีไปเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรต้องจ่ายแล้วก็คือเป็นของผู้ถือหุ้นล้วนๆเลยหรือของบริษัทล้วนๆเลยนะครับแล้วเจอกันในสไลด์ถัดไปนะขอบคุณครับ